เลยนะฮะ หนุ่มร็อกผมยาวคนนี้ รอที่จะมาให้คุณผู้ชมได้รู้จักตัวตนของความเป็นร็อกที่แท้จริงของเขานะครับ เอ วี เจ็ด จากทีมฝันและฝ่ายเขาต้องมาเจอกับนักดนตรีชาวร็อกคนนี้ ตอง วี แปด ในเพลงแดนเนรมิตครับ
สุดท้ายหมดเลยครับ
ขอเสียงชาวร็อกหน่อยแล้ว ฉันก็รู้ตัวว่าเธอไม่ค่อยจะมั่นใจแต่อย่าเพิ่งคิดว่าอะไรไม่ดี ตรงที่เรายืนมันยังไม่สวยสักเท่าไรจะพยายามไม่ยิ่งใหญ่กว่านี้ ไม่มีเวทมนต์จะเสกอะไรให้เธอสักอย่าง แต่ขอแค่เธออยู่ข้างๆเสกสักอย่าง จะทำให้รักเราเป็นตำนานจะทำให้รักเราเป็นดังฝัน ดินแดนที่รกร้างว่างเปล่า จะสร้างด้วยกันพรุ่งนี้ต้องดีกว่าเก่าที่ทำให้รักเราเป็นตำนานจะทำให้รักเราเป็นฝัน ชีวิตที่รกร้างว่างเปล่าจะสร้างด้วยกันจะยากสักเท่าไรก็ไม่เป็นไร ก็ขอแค่เรามีเรา
ก็ขอเชิญร็อกตัวพ่อนะครับ ตัดสินว่าใครจะร็อกได้ใจกว่ากันนะครับเชิญพี่ปู
ไม่รุนแรง นะ
อยู่เลยนะฮะน้องสองคนนี้ทำได้มันมากสนุกมากครับ ถือว่าเป็นการปิดโชว์วันนี้ที่ดีดีมากๆเลยนะครับ สำหรับอีกคู่หนึ่งครับคู่สุดท้ายของวันนี้นะครับ น้องเอมีเสียงที่ที่ดีครับกว้างมากเพียงแต่ติดตรงที่ว่าน้องเอร้องไม่ค่อยชัดนะฮะน้องตองร้องได้ชัดกว่า แต่สำหรับพี่แล้ว วันนี้พี่ให้พี่แมวเป็นคนตัดสินครับผม
ตองกับน้องเอนะครับ น้องตองเสียงคมธรรมชาติกว่า แต่ว่า pitch ไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ความมันอาจจะน้อยกว่านิดนึง น้องเอมันมากเลยนะครับ แต่ว่าร้องใหญ่บานมีความเป็นนักร้องประจำอยู่ เป็นนักร้องประจำที่ไม่ค่อยดีนะไม่ใช่นักร้องประจำนักร้องประจำมีหลายแบบ คือเขาร้องเสียงใหญ่ เสียงใหญ่แล้วมันเหมือนกับว่าเราจะพยายามพุชให้คนคิดว่าเราเขาชอบอย่างเงี้ยแต่จริง ๆ ไม่ใช่ ลองหาเสียงของตัวเองดูนะครับ จุดนี้ครับ แต่ว่าโดยรวมๆเนี่ย พี่ให้ความมันกับน้องเอแล้วกัน
พี่แมวครับ
จริงๆแล้วท่อนฮุกเนี่ยผมว่าทำได้ดีพอๆกัน เพราะว่าเสียงพุ่งทั้งคู่นะครับ แต่ว่าบังเอิญว่าความที่ power เสียงในโทนต่ำๆเนี่ยแตงโมทำได้ดี <coughs> ส่วน ภาระที่พี่ปูโยนมาให้ผมก็คือ เอ่อระหว่างเอกับตองเนี่ยจริงๆแล้วก็มันทั้งคู่นะครับ แต่ว่าถ้าพัฒนาได้ก็พัฒนานะครับเอผมให้คุณ
ครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ถึงเวลาสิ้นสุดของการโหวตแล้วด้วย